สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เป็นวิทยาภาพยนตร์เรื่อง จำหนุ่มต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง นี่ ต้นถิเสียงโดนี่ดิจิตอลจุดห้า สามปก อันนี้วิดีโอซีดีแมงป่อง อันนี้จะเป็นแมงป่องสีทอง นี่ สุดสปก ปกเหมือนกัน ไม่ค่อยสำหรับกัน อันนี้ปากโบส นี้แมงป่อง สนุนเลยแม่ ใช้เวลาที่สี่นาที ใช้ชมเพจผลิตเรื่อง จุไหน เรื่องสิบเอ็ด สิบเอ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด จุลอยกระทง ราวสิบห้านาที ที่ เป็นบรรจุสองแผ่น ชมไปที่ภาษาเท่านั้น ไม่ทำ ดี ที่ทำสิบนาที วีซีดีต้ม เรื่องต้มยำกุ้งกทศูนย์หกศูนย์สามสี่ทับสิบแปด กรุงเทพหมึกสีดำนะครับ แผ่นครับ แผ่นนี้ เป็นที่แผ่น แผ่นที่หนึ่ง ซุปเปอร์ เออ อันนี้แผ่น